ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคน มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราพามาเจอกับพวก เราสิงสาราสัตว์ของเรา ใช่หรือเปล่าเจ้า dinosaur เจ้า Godzilla เจ้าคิงคองเจ้า Nemo และเจ้า กิ้งก่า Iguana ยักษ์ของเรานะ ชมความน่ารักของเขากันเถอะ เป็นไงเป็นไง ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอเค เราลากันไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย